เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เจ้าคุณพระท่านที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สิบทรงสถาปนาท่านผู้หญิงก้อยเป็นเจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระคือพระสนมเอกของพระมหากษัตริย์ เจ้าคุณพระท่านแรกคือ เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ เจ้าคุณจอมมารดาแพร ในรัชกาลที่ห้า ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทำหน้าที่ เป็นผู้เบิกพระโอษฐ์ พระราชโอรสและพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้า ต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคุณจอมมารดาแพร และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาเกียรติยศขึ้นเป็นเจ้าคุณชั้นพิเศษให้ออกนามว่าเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ และได้รับเกียรติให้ใช้คำว่าถึงแก่พิลาไลยเทียบเจ้าประเทศราชและสมเด็จเจ้าพระยา กรมพระยาดำรงราชานุภาพเคยกล่าวยกย่องท่านว่า ท่านสมบูรณ์ด้วยเกียรติยศและเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลายมิรู้เสื่อมทรามจนตลอดอายุ เพจโบราณนานมาระบุว่า เจ้าคุณพระหรือ Royal Noble Consort คือตำแหน่งพระสนมเอกขั้นหนึ่ง สูงกว่าตำแหน่งเจ้าคุณจอมมารดาและเจ้าจอมมารดา สถาปนาครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ตำแหน่งเจ้าคุณพระในกรุงรัตนโกสินทร์มีสองท่านคือ หนึ่ง เจ้าคุณพระประยุรวงศ์ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ ตามที่จารึกลงในพระสุพรรณบัตร สอง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นเป็น เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ตามที่จารึกลงในสุพรรณบัตร ลำดับพระภรรยาเจ้า หนึ่ง พระอัครมเหสี สมเด็จพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระบรมราชเทวี สมเด็จพระอัครราชเทวี สอง พระมเหสี พระนางเจ้า พระวรราชเทวี สาม พระราชเทวี พระนางเจ้า พระราชเทวี สี่ พระนางเธอ ห้า พระอัครชายาเธอ หก พระราชชายา พระวรราชชายา พระราชชายา เจ็ด พระสนมเอก เจ้าคุณพระ เจ้าคุณจอมมารดา เจ้าจอมพระ แปด พระสนม เจ้าจอมมารดา เจ้าจอม จอมมารดา ที่มา วิกิพีเดียโบราณนานมา ดังนั้น เนื่องในโอกาสที่จะถึงวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กลุ่มเรารักเจ้าคุณพระสินีนาฏ พวกเราก็รอฟังข่าวดีนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับขั้นของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏหรือไม่ ไม่แน่อาจจะมีข่าวดีที่พวกเราจะต้องยินดีเป็นอย่างมากก็ได้ รอค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เนื่องในโอกาสที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี จะมีอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี เราทุกคนก็หวังว่าจะได้รับฟังข่าวดีของท่านเจ้าคุณ ขอให้ท่านเจ้าคุณพระเจริญยิ่งยิ่งขึ้น เรารักเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี พระสนมเอกในพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ